สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Voice Comeback Stage ดิฉันโบกี้ไลออน อดีตผู้เข้าแข่งขัน The Voice Season 4 ค่ะ ครั้งก่อนอาจจะมาในฐานะผู้เข้าแข่งขันค่ะ แต่ครั้งนี้ค่อนข้างพิเศษกว่าครั้งอื่น คือการกลับมาเป็นโค้ชคนที่ 5 ของ The Voice แล้ววันนี้โบก็ได้เลือกผู้เข้าแข่งขันมาเป็น Comeback Stage ในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับพี่ <laughs> สวัสดีครับพี่โบกี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชอ สวัสดีค่ะและนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเรานะคะ
สวัสดีครับ
คุณชอค่ะ
สวัสดีครับชอครับผมตอนที่รู้ว่าไม่มีโค้ชคนไหนหันเนี่ยก็คือหน้านี่แห้ง <laughs> แล้วอยู่ดีก็พี่โบกี้ก็ขึ้นมาเราก็ งงว่าเขามาทำอะไร
นี่คือ Fifth Coach โค้ชคนที่ 5 ที่จะ come back stage คุณชอ แล้วทำการแข่งขันทางออนไลน์
ซึ่งวันนี้นะคะ อย่างที่รู้เลยว่าก่อนอื่นเราจะต้องมีคู่แข่ง1คน ในทีมของโบกี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีลูกทีมทั้งหมด 6 คนที่พี่ได้คัดสรรมา ทีนี้ก็เลยจะกลายเป็นว่าเราต้องแข่งกันเองในทีม เพื่อคัดหา 2 คนสุดท้ายที่จะเข้าไปในรายการ แล้วก็ได้เข้าแข่งรอบ semi-final ค่ะ
อ๋อ
ขออนุญาตเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันที่ต้องมาประชันฝีมือกับคุณชอค่ะ โอ้สายโซ สุขใจเวอร์ นี้เป็นโชว์ที่ดูแล้วว้าวมากเลยค่ะ รู้สึกว่า เขา arrange โชว์แล้วเป็นแบบสไตล์เขาเนาะ ซึ่งเป็นแบบมีความ soul มีความบลูส์มีความแบบ เฮ้ย โดนเส้นค่ะคนนี้ จะกดไหม และคนคนนี้จะได้รับโอกาสที่2จากโค้ชโบกี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่สวัสดีค่ะ และนี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันคนที่2ของเราที่กลับมาในรายการ The Voice Comeback Stage ค่ะ เย้
จริงๆ ตอนแรกทีมงานเขาไม่ได้บอกเลยเลย ไม่รู้เลยเลย
ต้องมาร้องเพลงด้วยเหรอ
ใช่ ผมไม่รู้เลยเลย พูดอะไรไม่ออกดีนะที่เป็นโบกี้ไลออนเพราะว่าโบกี้ไลออนเขาก็มีประสบการณ์การ arrange เพลงต่างๆนะ ผมคิดว่าโบกี้ไลออนเหมาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมค่ะ เย้ มาใน part ดนตรีกันบ้าง เริ่มจากคนแรกเลยนะคะ คุณชอนะ คุณชอ รอบนี้ขอเลือกเพลงจำนน ของคุณนนทนนท์
จำนน
พอได้ไหม
ชอบเพลงนี้ครับ โค้ชโบกี้เลือกเพลงจำนนของพี่นนทนนท์ให้ร้องครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยส่วนตัวเราชอบพี่นนท์อยู่แล้วนะครับยินดีมากๆที่ได้ร้องเพลงเพราะๆแบบนี้
โอเค นี่คิดว่าที่น้องรู้สึกว่าน้องแบบ comfort กับ C เพราะว่า C อ่ะร้องโทนเสียง head ได้สบายกว่า ในใจคิดว่าคีย์ที่เหมาะอะ A กับ B flat แต่เอาที่ตัวเองสบายใจด้วยนะ
โอเคครับรู้สึกว่าร้องสบายขึ้นนะครับแล้วก็มั่นใจขึ้นถึงแม้ว่าคีย์จะไม่ได้ต่างกันมากแต่รู้สึกว่าน่าจะทำให้ส่งเสริมในการร้องของเราให้ดูมีความลื่นไหลมากขึ้นมันน่าจะมีผลดีกับเราในการร้องจริงด้วยครับ
สุดยอดเลยว่ะ สุดยอด
อะไรประมาณนี้นะแต่ว่า
สุดยอด
เมื่อกี้ยัง
วู้
ไป improvise
ฉันชอบมากเลยอ่ะ อันนี้ perfect มากทุกอย่างเลย แล้วก็แก้ได้ทันทีเลยอ่ะ
บอกว่าอัดจริงจะไม่คืนครูนะครับ
ไม่คืน
<laughs>
ใช่
อ๋อที่คุณนั่งอยู่คือเริ่มแล้ว
เริ่มรู้สึกว่า ใช่เข้าสู่การแข่งขันแล้วแบบว่าผมก็อยากรู้ว่า โบกี้อยากให้เขาไปในแบบไหน ผมก็อยากจะฉีกออกไปจากเขาเลยอย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าต้องแตกต่าง
มาถึงคุณอาร์มี่กันบ้างนะคะ เลือกเป็นเพลงที่เดิมในหัวใจพี่ตู่ภพธรนะคะ
เพลงเนี้ยมันค่อนข้าง บีบอะครับบีบเราให้เราตัวเล็กๆเราจะไม่สามารถแบบ ตัวใหญ่ได้เลย เพลงนี้มันจะต้องทำให้เราเล็ก ผมคิดประมาณนั้นเลยอะ จมไปอะไร
รู้สึกว่ามันดีทั้งทุกคีย์เลยอะแต่ว่าคีย์นี้มันเหมือนเปลี่ยนโทนร้องไปเลย เหมือนเปลี่ยนอารมณ์ไปเลยแบบ อันนี้ต้องแล้วแต่พี่อาร์ม
จริงๆผมชอบ A flat ครับ
A flat ไหมล่ะ
ใช่ A flat
เพราะว่าเรางั้นเราจะได้มีทั้งสองคนในเพลงเดียวกัน ก็คือหนุ่ม R&B ที่วายกับ หนุ่มอบอุ่น เก่งมากเลยค่ะพี่อาร์มี่เก่งมากเลยค่ะ ชอเก่งมากเลยค่ะ เย้ แล้ววันนี้เราก็ได้เพลงแล้วค่ะ คู่ของสองคนนี้โบกับ Music Director คือคุณต้นเนี่ย เล่นไปแล้วก็จะทำหน้า เขาร้องอะไรมาแล้วเรา คิดออกมาได้ยังไงสองคนนี้ไปอยู่ที่ไหนมา
คู่แข่งของเราเหรอครับผมชอบเสียงเขามากเลยพี่อาร์มผมฟังเขาแล้วว่าเสียงเขาทุ้มนุ่มลึกมากแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกว่า อบอุ่นนะอบอุ่นมากเลยนะครับ
ชอเขาทำได้ดีผมคิดว่าชอเขาทำได้ดีเพราะว่าเลนส์เสียงต่างๆนานามีเลนส์เสียงที่กว้างมากชอทำได้ดีครับ
ไม่ว่าใครจะชนะนะครับก็ดีใจแล้วครับมาถึงตรงนี้เนี่ยคิดซะว่ามาร่วมโชว์ทำให้ Comeback Stage มันดูสนุกแล้วก็รู้สึกว่า Comeback Stage รอบนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่ของ The Voice ที่น่าสนใจเราถือเป็นมวยรองของ The Voice แต่ว่าอาจจะเป็นมวยรองที่น่าดูครับ
และนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราชอกับเพลงจำนนค่ะ
ไม่รู้ว่านานเท่าไรก็จำไม่ได้นักที่ฉันจำเป็นต้องอยู่อย่างคนที่แอบรักต่อให้ฉันให้เธอร้อยมันก็น้อยไปคนที่รอคนที่คอยได้แต่น้อยใจถึงฉันจะทำอะไรทุกอย่างไปมากสักแค่ไหนไม่มีสักครั้งที่คล้ายว่าเธอจะวางเอาไว้คนไม่รักก็ไม่รักก็ต้องเข้าใจคนคนนั้นไม่ใช่ฉันใจทำไงถึงฉันไม่ได้ต้องการจะไปแต่ยังไงก็คงจะต้องลาเมื่อเธอนั้นให้คำตอบมาทางสายตาก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไรไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหนแค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้นยอมจำใจด้วยคำว่าลาก่อนใจจะไม่ยอมรับว่าเธอนั้นต้องไปกับความจริงว่าฉันมันไม่ใช่แค่ต้องจำเอาไว้เธอไม่รักกัน No ถ้าฉันไม่ได้ต้องการจะไปแต่ยังไงก็คงจะต้องลาเมื่อเธอนั้นให้คำตอบมาทางสายตาก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไรไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหนแค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้นยอมจำใจด้วยคำว่าลาก่อนใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไปกับความจริงว่าฉันนั้นไม่ใช่แค่ต้องจำเอาไว้เธอไม่รักกัน No กับความจริงว่าฉันมันไม่ใช่ แค่ต้องจำเอาไว้ เธอไม่รักกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากเยี่ยมมากชอทำได้ดีมากเลยค่ะ
ครับผมครับ
วันนี้ก็เป็นผู้แข่งขันท่านที่สองนะคะที่จะมาแข่งกับคุณชอเนาะมา
จากวันมาเป็นเดือน จากเดือนมาเป็นปี กับสิ่งที่เคยมีฉันคิดว่ามี ความหมาย พูดจากันด้วยหัวใจ ท้องฟ้าฉันสดใสและสวยงาม แต่สิ่งที่ฉันเห็น จากเธอในวันนี้ เธอบอกกับฉันคนที่ไร้ความหมาย จากนั้นเองก็เข้าใจ ว่าใครทำใจเธอไม่เหมือนเดิม เธอพูดให้ฉันเชื่อ ว่ารักฉันหมดหัวใจ เธอบอกว่าเธอนั้นเองไม่มีใคร จะให้เชื่อได้อย่างไร กับการกระทำมันสวนทาง กับความหมายหัวใจสายตาที่เคยให้กัน ก่อนเคยเป็นที่หนึ่งที่เดียวในใจของเธอ แต่วันนี้ฉันเองต้องเป็นที่เท่าใคร บอกได้ไหมต้องทำอย่างไรที่จะย้อนไป ที่เดิมในหัวใจ โอ้ ก่อนเคยเป็นที่หนึ่งที่เดียวในใจของเธอ แต่วันนี้ฉันเองต้องเป็นที่เท่าใครโอ้ บอกได้ไหมต้องทำอย่าง ที่จะย้อนไป กลับไปที่เดิมที่เธอต้องการเหมือนวันเก่าอีกสักครั้ง ขอเธอได้ไหม ที่เดิมในหัวใจ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ผลการตัดสิน ก็อยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับโชว์เมื่อกี้นะคะ เริ่มจากชอก่อนก็ ควบคุมเสียงร้องได้ดีค่ะ แล้วก็การเอื้อน ก็ยังทำได้ดีเช่นกัน จังหวะบางส่วนที่อาจจะมีตกหล่นไปบ้างก็ถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรต่อการฟัง แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากกว่าเมื่อการซ้อมก็คือน่าจะเป็นการ perform บน stage ที่สามารถใช้พื้นที่บนเวทีได้อย่างเหมาะสมค่ะ ส่วนคุณอาร์มี่นะคะ ก็เสียงยังคงนิ่งนุ่มนวลเหมือนเดิมค่ะ อาจจะมีบางเนื้อบ้างที่หล่นหายไป ก็ยังเป็นอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งในโชว์นี้ที่เรียกได้ว่าเติมเต็มความอบอุ่นได้อย่างครบถ้วนเช่นกันค่ะ และคนที่จะได้ไปต่อใน The Voice Comeback Stage คือ รู้สึกว่าสองคนเนี้ยเป็น perfect match ที่จะแข่งกัน คือลำบากใจสุดๆ เพราะว่าแต่ละคู่ที่เราคิดมาเราก็คิดมาได้เนอะมันเลือกไม่ถูกอยู่แล้วว่าจะเลือกใคร ขอแสดงความยินดีกับชอค่ะ
เย้ ยินดีด้วยครับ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 
เหวอไปเลยครับ
Yeah.
เราอาจจะทำได้โอเคค่อนข้างลงตัวเทียบกับการซ้อมโค้ชอาจจะมองเห็นบางอย่างที่อาจจะ เฉียดกันนิดเดียว
ขอบคุณเอาไว้ครับขอบคุณ จะบอกว่าคู่แข่งก็ ขอบคุณ
<laughs>
ผู้ร่วมโชว์ครับ
ชอ ใช่ใช่ใช่เราบอกว่าเราจะโชว์กันให้ดีที่สุดของเราใช่ไหม
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับรอบต่อไปนะครับก็ผมจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโค้ชโบนะครับยังไงผมจะทำให้ดีกว่าเดิมครับผมให้รู้เลยว่าทีม
ขอบคุณค่ะ
Flip Code เนี่ยเขามาแรงนะครับ